ก็สวัสดีครับมื้อนี้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรบ้านๆครับ มื้อนี้ที่พามา <coughs> อัปเดตบ่อปลาไหลเพิ่ม อีกหลายบ่ออยู่ครับ อันนี้ก็ปลูก พืชน้ำครับนี่ ปลูกพืชน้ำ แล้วก็บ่อนี่ก็กำลังเอาดินเลยครับ บ่อนี่ก็ปลูก ปลูกแล้วครับ บ่อนี่กำลังหมักแช่ต้นกล้วยครับ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ส่วนบ่อนี่ก็ปลูก ผักพายใหญ่ครับนี่ การเฮ็ดบ่อเฮ็ดจั่งใดว่าติครับ เดี๋ยวมันสิเป็น <coughs> น้ำอะครับ น้ำครึ่ง น้ำ น้ำครึ่ง น้ำบ่เกือบครึ่งครับ น้ำครึ่งหนึ่งดินจักครึ่งหนึ่งครับ การทำก็คือทำให้ง่ายๆครับ เอากระเบื้องครับ กระเบื้องไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นกระเบื้องร่อนคู่ เป็นกระเบื้องร่อนคู่ตัดความยาวจักเจ็ดสิบเซนครับนี่ นี่ครับ ตัดความยาวจักเจ็ด เจ็ดสิบเซน แล้วก็ผ่าครึ่งครับ กระเบื้องร่อน ร่อนคู่นี่ กระเบื้องร่อนคู่จะผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแล้วก็แหว่งตรงนี้ครับ แหว่งให้ปลาไหลมันผ่านจากไอ้น้ำครับ น้ำจากน้ำไปหาดินครับ ผ่าตรงกลางแล้วก็ผ่าตรงนี้ครับ ตรงมุมมันครับนี่ ก็คือให้มันมีทางเชื่อมไประหว่างดินกับน้ำครับ พอเราได้กระเบื้องแผ่นเรียบแล้วครับ เรามา เรามาก็มาวางครับนี่ครับ มาวางลงดินแบบนี้แหละครับ วางลงในบ่อแล้วก็เอาดิน ดินมาใส่ครับ ใส่ดินประมาณจักยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนนี่เลยครับ ที่ผมใส่ยี่สิบห้าเซนครับดิน ไอ้ฝั่งนี้จะเป็นน้ำครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นดิน ไอ้ตรงนี้เป็น เป็นตรงน้ำล้นครับนี่ ก็คือบ่อนี่พูดบ่อยฟังก็คือ <coughs> มันจะเป็น บ่อหนูเก่าอะครับ บ่อหนูเก่าผมเฮ็ดมีท่อระบายอากาศตรงนี้แล้ว ผมก็เลยเอาจากบ่อหนูเก่า แปลงมาเฮ็ดเป็นที่เลี้ยงปลาไหล ก็คือตรงนี้มันก็สิน้ำล้น ถ้าน้ำเวลาหน้าฝนนะครับ มันก็จะล้นออกตรงนี้ครับ ถ้าน้ำมันฝุหน้าฝนเพราะว่า บ่อ บ่อแม่พันธุ์มันต้องอยู่กลางแจ้งครับ อยู่ อยู่กลางแจ้ง มัน เพราะว่ามันจะอยู่แบบธรรมชาติครับ นอกจากเป็นบ่อขุนนะครับ บ่อขุนจะ บ่อขุนจะอยู่ในร่มครับ ต้อง ต้องมีหลังคาครับ ถ้าบ่เป็นบ่อขุนน้ำใส แต่บ่อแม่พันธุ์ก็คือ ต้องให้อยู่แบบธรรมชาติครับ ก็คือหน้าฝนมา นี่ครับ น้ำมันก็สิ ล้นออกนี้เลยครับนี่ น้ำก็สิใส่แบบนี้ครับ ปิ่มปิ่มดินแบบนี้ครับนี่ น้ำก็จะประมาณนี้ ให้มันปิ่มดิน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิ ผมจะ เอาที่วาง ไข่ของปลาไหลมาเสียบไว้ครับ เป็นท่อครับ เสียบไว้ในดิน เดี๋ยวเขาจะมาวางไข่ในท่อ ในท่อที่เราเสียบไว้นี่ ตรงน้ำทิ้งก็เฮ็ดง่ายๆครับนี่ น้ำทิ้งก็ตรงนี้เลยครับนี่ ก็คือหมุนตัว ปิดฝาท่อ ปิดท่อตัวนี้ครับ หมุนท่อคือน้ำไหลออกตัวนี้เลยครับ น้ำ น้ำทิ้ง แต่น้ำล้นก็คือล้นออกนั้นเลย ถ้ามีหน้าฝน ถ้า ฝนหน้าฝน ฝนตกมาก็ให้ออกตรงนี้เลยครับ ล้นออกนี้ ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมครับ แต่ว่าน้ำให้ระดับน้ำให้อยู่ประมาณนี้ครับ ให้เป็นดินครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งครับ แต่กระเบื้องนี่ตัดยาวเจ็ดสิบเซนกำลังพอดีครับ กระเบื้องกั้นตรงนี้ อันนี้มันเป็น เป็นบ่อแปดสิบนะครับ ที่ผมเทไว้เป็นบ่อแปดสิบ ตัดเจ็ดสิบมามาวางเสียบมันจะพอดีเลยครับ พืชน้ำก็แล้วแต่ที่จะปลูกครับ ปลูกผัก พายผักไอ้กระแยงหรือผักอะไรก็ได้ครับ ผักแว่นก็ได้ครับ ผักบุ้งก็ได้ ขอให้มีพืชน้ำมันต้องสร้างธรรมชาติตรงนี้ให้มันใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดครับ ตอนปล่อยก็บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่อแล้วปล่อยเลยเด้อครับ ต้องให้สภาพข้างในตัวนี้พืชน้ำมันขึ้น ให้มันเป็นธรรมชาติครับ เราน้ำใสพู้นครับ เราต้องน้ำเก่าเวลาไปเราเปลี่ยนถิ้ม เราเปิดเอาน้ำใหม่เพิ่มเข้าอีกครับ เปลี่ยนน้ำ น้ำเก่าที่ตอนเรามาทีแรกออก พอน้ำใหม่แล้วเราก็ค่อยปล่อยปลาไหลพ่อแม่พันธุ์ลง บ่อหนึ่งปล่อยประมาณสี่ตัวล่ะครับ สามตัวถึงสี่ตัวครับ มันจะบ่ต้องปล่อยหลายเพราะว่าบ่อมันบ่บ่อแปดสิบ แต่บ่อเมตรนี่ก็น่าจะปล่อยได้อยู่ประมาณสี่ตัวหรือห้าตัวล่ะครับ อันนี้เป็นบ่อแปดสิบผมสิปล่อยแค่จักสามตัวพอครับ นี่ก็เตรียมไว้หลายบ่อครับ ตัวนี้ก็ นี่ก็เพิ่งเอาดินใส่ครับนี่ บ่ยังบ่ทันได้เอาน้ำใส่แล้วก็บ่ทันได้ปลูกพืชใหม่ นี่อีกบ่อหนึ่งครับ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ใส่น้ำปริ่มๆ ปริ่มดินนะครับ แต่ที่สำคัญต้องมีที่ระบายน้ำเพราะว่าหน้าฝนนะครับ ถ้าฝนตกมาให้ต้องให้น้ำมีมีที่ระบายออก น้ำมันฝนตกแรงส่ำใดก็คือให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้ามันแห้งมาเราก็เติมเอา เติมได้ครับ นี่ครับอีกบ่อหนึ่ง เตรียมไว้หลายบ่อครับ แต่ก่อนมันก็เป็นบ่อหนูครับตรงนี้ นี่มันบ่อหนูมันหลายก็เลยแบ่งอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างนอกครับ ข้างนอกมาเลี้ยงปลาไหลครับ ลองเลี้ยงปลาไหลเบิ่งว่าลู่ทางน่าจะไปได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เห็นเลี้ยงหลายหลายก็คือทางเวียดนามครับ ทางเวียดนามตอนนี้ปลาไหลเขาก็คือเลี้ยงเป็นธุรกิจเลยครับ ไปก่อนประเทศไทยหลายครับ พวกเวียดนามนี่ การเลี้ยงปลาไหลเขาล้ำหน้าประเทศไทยไปหลายครับ เพราะเขาเลี้ยงมาเกือบเกือบ เกือบเกือบสิบปีครับ พวกเวียดนามเขาเลี้ยงมา แต่ที่นี่เขาเลี้ยงเป็นธุรกิจ แต่ว่าในบ้านเรานี่ก็มีคนเลี้ยงแต่ว่าก็ยังบ่หลายครับ บ่ถึงยี่สิบเจ้าหรอกครับที่เลี้ยงในปลาไหลในบ้านเรา ส่วนมากปลาไหลในตลาดก็คือมันเป็นปลาไหลธรรมชาติครับ แล้วตอนนี้ปลาไหลธรรมชาติมันก็จะหายากแล้วครับ เพราะมีน้ำธรรมชาติก็มีใส่สารเคมีในการทำเกษตรนะครับ ปลาไหลจะบ่ บ่มัก ถ้ามีสารเคมีปลาไหลจะบ่ค่อยอยู่ครับ ก็เลยทดลองเลี้ยงว่าน่าจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจครับ ปลา ปลาไหล ก็ลองเบิ่งครับ เกษตรกรท่านใดสนใจก็ลองศึกษาเอาน้อยน้อยก่อนครับ อย่าไปลงหลายแบบตูมเดียว เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของยัง ยังใหม่อยู่ครับ มันต้องไปศึกษา คอยเรียน เรียนรู้ไปนำกันครับนี่ มันก็เหมือนกันกับเลี้ยงหนูล่ะครับ หนูตอนแรกก็มีคนเลี้ยงบ่หลายก็ราคาอาจจะดี เพราะทุกมื้อนี้มันคน คนเลี้ยงหลายนะครับ ช่วงแรกมันก็คนเลี้ยงบ่หลายราคาดีอยู่ดอก แต่ตัวนี้มันคนเลี้ยงหลายราคาก็ตกครับ เบิ่งครับเรียนรู้ไปครับ ลองไปก็ฝากคอมเมนต์นะครับเด้อ ผิดถูกเรียนรู้ไปนำกัน อันนี้บ่ทันเก่งคือกันครับ กำลังเริ่มเลี้ยงใหม่ใหม่ครับ เดี๋ยวถ้ามีในที่อัปเดตหรือเวลาปลาไหลวางไข่ เวลาตักไข่ เวลาเพาะลูกเฮ็ดแบบใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยครับ ฝากติดตามนำเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ